สวัสดีครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวเอาไว้ว่า จินตนาการสำคัญยิ่งกว่าความรู้ ในความคิดของผมหลังจากที่ผมได้ทำการวิเคราะห์แล้วนะครับ จินตนาการคือกระบวนการคิดและลงมือทำเพื่อไปสู่เป้าหมาย ทำให้เกิดภาพ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ สร้างบรรยากาศรอบตัวให้มีความสุนทรียะในการใช้ชีวิตและก็การทำงาน ผมชอบทฤษฎี ผมชอบในเรื่องของการทำงาน ผมชอบวางแผนในเชิงบวก และก็มีความเป็นไปได้ เพื่อให้การทำงานมีคุณภาพที่ดีขึ้น ผมมักชอบดีดลูกคิดในรางแก้ว หมายความว่า คิดดี คิดบวกแบบสูตรสำเร็จ มีความหวังสร้างพลังในเชิงบวก มีความมุ่งมั่น ไม่ว่าจะทำอะไรต่อไปในวันข้างหน้านะครับ ผมอยากชวนเพื่อนๆไปนั่งจิบกาแฟที่ริมแม่น้ำหรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ทำให้จิตใจสบาย มองไปไกลๆ คิดอะไรที่ดีมีจินตนาการสร้างสรรค์ แล้วก็เอามาลงมือปฏิบัติอย่างมีศิลปะนะครับ ค่อยๆ สร้างความสำเร็จขึ้น จากจินตนาการของตัวเราเอง นอกจากจะมีคุณค่าแล้ว เราจะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยครับ สิ่งที่ผมจินตนาการมีพลังบวก มีขั้นตอน สร้างสรรค์ผลงาน พร้อมที่จะลงมือทำในแต่ละวันได้ ทำให้คุณเป็นนักพัฒนาที่ดีได้เช่นกันนะครับ วิธีคิดที่แตกต่างกัน วิธีทำที่ให้ความสุขแต่ละคนก็ย่อมแตกต่างกันด้วย ทุกคนล้วนแล้วจะมีจุดสมดุลของตัวเองทั้งนั้นเลย เพื่อนๆครับ เรามาสร้างจินตนาการกันครับ เรามาสร้างกระบวนการคิดแล้วก็ลงมือทำเพื่อสู่เป้าหมายในวันข้างหน้า ไว้เราพบกันในครั้งหน้ากับคลิปเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น สวัสดีครับ บาย